สวัสดีครับ ผม Biker on the way นะครับ วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มาบุกบ้านนะครับ รุ่นพี่ผมนะครับ เป็นตำนานของหน้ายาวอีกหนึ่งคนเลยนะครับ ที่ผมอยากที่จะให้เพื่อนๆได้รู้จักนะครับ เดี๋ยวเราไปพบกับรุ่นพี่ผมท่านนี้เลยครับ มาตามผมมาเลยครับ on the way มาแล้วมาแล้ว สวัสดีครับพี่เทพ
ครับ สวัสดีครับ
โอ้โห เป็นไงบ้างพี่ทำอะไรอยู่เนี่ย
ก็ จัดห้องครับ
นะโอเค เรามาบุกบ้านพี่เทพเลยนะครับ
ครับ
ประมาณปีไหนอะพี่
ไปภูเก็ต Bike Week ครั้งที่สองครับ น่าจะปี
เหรอ มีใครบ้างนะเนี่ยพี่
ก็มีพี่ฝน มีพี่ทอนและพี่หม่องครับ
อ๋อ คนนี้คือพี่ฝนเนาะ
ครับ
และนี่ก็คือพี่ทอนเนาะ
ครับ
และนี่ก็คือพี่หม่อง
ถูกต้องครับ
และนี่ก็คือพี่นะ
ใช่ครับ
โอ้โห อย่างเท่เลยพี่
ครับผม
โอเค ลงมารูปถัดมา อ่ะ รูปนี้ครับพี่
นี่ก็ and the gang ครับ สมัยขี่หน้ายาวครับ อันนี้ที่ตากอากาศบางปูครับ
โอ้
ไปกินขี่หน้ายาวไปกินอาหารทะเลกัน
ประมาณปีไหนได้ครับพี่
อันนี้ตั้งแต่
โอ้เก่ามากอันเนี้ย
ปี 2536มั้ง
โอ้โห ปี36เลยเหรอ
ใช่ประมาณ 2536
โอ้โห
ครับ ก็มีพี่แอ้นะซ้ายสุดพี่แอ้
นี่คือพี่แอ้เนาะ
ไม่แค่นี้มีพี่แอ้ตรงนู้น
อ๋อ โอ้โห นี่พี่แอ้ยังผอมอยู่แล้วเนี่ย
ใช่
นี่ก็คือพี่ฝน
แล้วก็พี่โม
พี่โมนี่เสียชีวิตไปแล้ว
เสียชีวิตแล้ว
โอเค นี่พี่เทพ
ครับแล้วพี่โต้พี่โต้ง
แล้วนี่ โอเค พี่โต้ง โอ้โห
ครับพี่โต้ง
อ่ะ งั้นเราไปลุยข้างในกันต่อครับ พ
ครับผม
ี่เทพพาทัวร์เลย วันนี้เรามาเจาะตำนานหน้ายาวคนหนึ่งเลยนะครับ อ่ะ พี่เทพรูปนี้ถ่ายที่ไหนเนี่ย อย่างเท่เลยพี่
ถ่ายเส้นทางที่จะไปภูเก็ตครับ
โอ้ย
ไปภูเก็ต Bike Week ครั้งที่สองครับ
นี่คือรูปนี้ถ่ายตอนที่ภูเก็ต Bike Week ครั้งที่2
ใช่ครับ
โอ้โห รถคันนี้ก็คือ
ไอ้ Low Rider ครับ
Low Rider
Evo
FXR
ปี888889
โอ้โห อย่างเท่เลยนะครับEasy Rider เรา แล้วรูปนี้ครับพี่
ตรงนี้ไปคอนเสิร์ตกระทิงครับ
ที่ไหนพี่
ที่เขาใหญ่ครับ
โอ้โหปี
ปี 2536อ่ะ
โอ้โห ปี36นะ
ได้นี่ครับคอนเสิร์ตกระทิงเส้นทางไปคอนเสิร์ตกระทิงกัน
แล้วรูปนี้ครับ
ก็เหมือนกับงานคอนเสิร์ตกระทิงครับ
ข้างๆก็พี่ฝน
ครับ
พี่ฝนเนี่ยขี่รถฮาร์ลี่
ขี่ฮาร์ลี่แล้วไอ้ Softail ครับ
แล้วพี่เทพก็ขี่
หน้ายาวครับไอ้ 7แรงครึ่งครับเครื่องยอดฮิต
โอ้หน้ายาว โอ้โห
750
ต่อมาเลยนะฮะ อ่ะ อย่างรูปนี้ครับ โอ้โห รูปนี้อย่างเท่เลยพี่
รูปนี้สมัยอันนี้พัทยาเซอร์กิตครับ ตอนนั้นไปงาน งานพัทยาครับ เขาเปิดพัทยาเซอร์กิตเปิดตัวครั้งแรกครับ
โอ้โห อย่างเท่เลย หุยนี่เลย ไอ้นี่ลงนิตยสารอะไรเนี่ยพี่
นิตยสารเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์ครับ
อ๋อรูปนี้มีพี่อยู่ด้วยไหมเนี่ย
ไม่มีครับมีพี่โมพี่แอ้แล้วก็พี่ฝนครับ
อ๋อแล้ว
ตอนนี้พี่ยังเรียนไปเรียนอยู่ที่ฟิลิปปินส์ยังไม่ได้กลับมา
อ๋อยังเรียนอยู่ที่ฟิลิปปินส์นะพี่นะ
ใช่ตอนนั้นตอนไปเรียนวิศวะครับ
ตอนนั้นพศไหนได้พี่พอจำได้ไหมฮะ
ก็2533 32แถวนี้แหละ
ถัดมารูปนี้ครับ
ตรงนี้แหลมพรหมเทพครับ
โอ้แหลมพรหมเทพปีไหนฮะเนี่ยพี่
ปีน่าจะ bike ภูเก็ต Bike Week ครั้งที่สี่ครับ ก็ไปไล่ปีเอาเองแล้วกันนะครับ
ภูเก็ต Bike Week ครั้งที่สี่
ครับ
โอ้นี่รูปนี้ขออนุญาตเอาหมวกกันน็อกหน่อยนะพี่นะขยับหน่อย
ครับ
รูปนี้
รูปนี้ก็ภูเก็ต Bike Week เหมือนกันครับ
ปีไหนฮะ
อันนี้ปี2000กว่าแล้วครับจำปีไม่ได้
2000 กว่า แล้วเนี่ยครับ
อันนี้งานไปงานจูมินครับบุรพาครับ
ปีไหนฮะเนี่ย
ปี2010ครับ
2010นะครับ โอ้รูปนี้เลย
นั่นที่เขื่อนเขาแหลมครับ
โอ้ปีไหนฮะเนี่ยพี่
ก็ น่าจะ2540มั้งครับ
อ๋อ2540นะ
ครับ
เหลือบลงมาเฮ้ยไอ้นี่มันปากน้ำนี่ว่า
พักพวกกันครับ หนุ่ม
<laughs> พี่หนุ่มปากน้ำนะฮะโอเค
โอ้นี่สมัยละอ่อนเลยครับแต่ว่าอันนี้เข้าเริ่มขี่
โอ้
chopper ใหม่ๆครับตอนนั้นอายุเพิ่งจะ21เอง
เหรอ โอ้โห
21ก็
ประมาณปีไหนได้พี่
1530ครับ
โอ้2530ไอ้นี่
หน้ายาวหัวกะโหลกของพี่อุ๊ดธาราครับ
โอ้โหพี่อุทาราฮะพี่
ค่าแรงครึ่ง
อุทารานี่เป็นใคร
ก็เป็น พี่ ที่ชักนำผมเข้าสู่วงการมอเตอร์ไซค์ครับ
โอ้โห เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาพูดคุยกับพี่เทพนะตอนนี้ดู เรื่องราวระหว่างทางของพี่เทพไปก่อนนะครับแล้วรูปเนี้ยครับพี่
ตัวนี้ อยุธยา Bike Week ครับ
อ๋อปีไหนครับพี่โหอย่างเท่เลยเนี่ย
น่าจะ 2540 กว่าครับผมจำปีแน่นอนไม่ได้
อ๋อ โอ้โห เรื่องราวของพี่เทพนะครับก็เยอะมากนะครับผมก็มาบุกบ้านนะครับวันนี้ก็พี่เทพให้เกียรตินะครับมาบอกเล่าเรื่องราวระหว่างทางในการเดินทางบนอานมอเตอร์ไซค์นะครับ กับรูปภาพที่เป็นความทรงจำต่างๆของพี่เขานะครับแต่ยังไม่หมดครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกตามผมมาเลยครับ เทพครับรูปนี้เนี่ย น่าจะเป็นนิตยสารนะครับพี่นิตยสารอะไรครับเนี่ย
นิตยสารมอเตอร์ไซค์เคิลครับ
เหรอ
มีสัญลักษณ์รูปมอเตอร์ไซค์
อ๋อ ถ่ายเมื่อปีไหนครับพี่ลงหนังสือ
อันนี้น่าจะ 2537 30 36 37นะครับ
โอ้โห
นานมากแล้วจำไม่ค่อยได้แล้วครับ
2537นะฮะ
ใช่ครับ
โอ้โหนี่เป็นบรรยากาศ
เนี่ยงานสมัยก่อนครับขี่เที่ยวตามต่างจังหวัด
แล้วนี่เขามีงานอะไรครับพี่
มีงานประกวดรถมอเตอร์ไซค์ครับที่พาต้าปิ่นเกล้าครับ
โอ้สมัยก่อนเขาจัดประกวดรถมอเตอร์ไซค์ chopper หรือว่าฮาร์เลย์อย่างเดียวครับพี่
ครับ ก็มีทั้ง chopper ทั้งฮาร์เลย์ครับสมัยก่อนฮาร์เลย์มันมีแต่รุ่นเก่าๆครับรุ่นใหม่ไม่มีครับ
อ๋อ โอ้โห รูปนี้เลยครับหล่อมากเฟี้ยวมาก
รุ่นนี้ รอขึ้นเรือไปเกาะสมุยครับ
เมื่อปีไหนฮะ
ก็ Bike Week ภูเก็ต Bike Week ครั้งที่สี่แล้วครับผมก็จำไม่ได้แล้ว
โอ้ตำนาน Marlboro Man นะครับ
ครับ
<laughs> โอ้โหรูปนี้พี่ก้องสารัตครับเฉียวๆนะครับโอ้
โอ้รูปนี้แต่
<laughs> พี่ก้องครับนี่ก็เป็น เขาเรียกว่าเรื่องราวระหว่างทางนะครับของชีวิตพี่เทพนะฮะเล็กๆน้อยๆนะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันนะครับว่าพี่เทพเนี่ย เขาเริ่มเข้าสู่วงการมอเตอร์ไซค์ได้ไง แล้วทำไมเขาถึงชอบความเป็นสไตล์ Easy Rider แล้วรถคันแรกของพี่เขาเนี่ยคือรถอะไรตั้งแต่ปีไหนพศไหนเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันครับ ครับรูปนี้โก๋มากเลยเนี่ยถ่ายที่ไหนฮะเนี่ยพี่
สนามบินเชียงใหม่ครับ
ปีไหนครับ
2538 39ครับช่วงนั้นครับ
โอ้โห 2538 39นะครับนี่เลยฟ้าบโอ้โหรูปนี้นี่ถ่ายกับเจ๊แอนนะครับ
นี่ งานปีใหม่ที่แจมเมอร์ครับ
อ๋อปีไหนฮะ
พี่ตุ้ยแจมเมอร์
ปีไหนได้พี่
ปี 2000มั้ง
ปี2000นะ
ครับ
โอ้โหถ่ายกับเจ๊แอนนะฮะเจ๊แอนยังสวยปิ๊งอยู่เลยนะครับ รูปนี้ผมเดาว่าถ่ายที่เชียงใหม่ Bike Week ป่ะพี่
ไม่ใช่ที่บ้านแจมเมอร์แหละ
อ๋อที่แจมเมอร์นะ
งานฉลองปีใหม่อ่ะ
โอเค อ่ะ นี่ถ่ายที่ไหนอะพี่
นี่ที่หน้าบาร์พี่อู๊ดที่ภูเก็ตหาดป่าตอง
อ๋อคนขวานี่คือพี่วุฒารานะพี่นะ
ใช่ครับ
ไอดอลของพี่เลยใช่ไหมครับ
นี่แหละคนที่ชักนำผมเข้ามาขี่มอเตอร์ไซค์แหละ พี่ก็เท่มากสมัยหนุ่มๆ
โอ้ อ่ะเอาละครับตอนนี้นะครับผมก็ได้หาที่นั่งนะครับที่ว่าเป็นที่เป็นทางแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะมาคุยนะครับถึงในเรื่องของประวัติความเป็นมาของพี่เทพนะครับกับ เรื่องราวบนอานมอเตอร์ไซค์นะครับพี่เทพครับพี่เทพ เริ่มเข้าสู่วงการมอเตอร์ไซค์ตั้งแต่ปีไหนพี่
ก็2532อ่ะ30อ่ะ
2530
ใช่ ตอนนั้นอายุ20
2530เหรอ 20
ใช่
แล้วพี่เข้าสู่วงการมอเตอร์ไซค์เพราะอะไรพี่
ก็เดิมจริงๆเพื่อนขี่ก่อนเพื่อนก็คือพี่โมอ่ะ
อ๋อ
พี่โมเริ่มขี่350ซีซีตอนสมัยเรียนปวชตอนนั้นอายุ
ครับ อืม
ตอนเรียนปวชก็อายุ17อ่ะ
ครับ
พี่โมเขาขี่3แรงครึ่งเขาก็โอ้เท่มากเลย
อืม
ก็เลยชอบไปดูเขาขี่เขาก็มีสาวๆซ้อน
โอ้โห
สาวพาณิชย์ซ้อน
ครับ
เขาก็เราก็เลยชอบเขา
ก็คือที่ไปที่มาก็คือเพราะสาวๆซ้อน
ใช่เขาบอกเท่มาก
<laughs> เลยอยากได้สาวซ้อนบ้าง
ก็เราก็อยากเท่เหมือนเขาอ่ะ
โอ้โหประมาณนั้นก็เลย จัด
ก็เลยตามเขาไปก็ไปอยู่แก๊งเขาก็มีพี่ฝนพี่แอ้เนี่ย
อ่า แก๊งอะไรอะพี่
ตอนนั้นสมัยนั้นก็เป็นแก๊งบางปีเขาเรียกแก๊งบางกะปิ
อืม
พี่ฝนเขาอยู่บางกะปิเขาเรียกเด็ก้แก๊งบางปิ
โอ เด็กแก๊งบางปี
ใช่
รถคันแรกของพี่รถอะไรครับ
รถคันแรกของผมก็จริงๆก็ KR 125 คาวาซากิหม้อน้ำรุ่นแรก
เหรอ
ตอนนั้นขี่ไปโรงเรียนขี่ไปตอนเรียนอาชีวะขี่มอเอไอคาวาซากิ
อ๋อ
AR 125หม้อน้ำรุ่นแรกเลย
แล้ว chopper คันแรก
chopper คันแรกก็หน้ายาว
หน้ายาว
7แรงครึ่ง
เจ็ดแรงครึ่งที่อยู่ในรูปเมื่อกี้อ่าไอถังแดงเนี่ยนะไอแฮนด์เดฟเนี่ยนะ
ใช่ 7 แรงครึ่ง ใช่ทาง ใช่หน้ายาวสปริงเกอร์
อ๋อ สปริงเกอร์พี่โอ้โห
หน้าตอนนั้นของผมก็ เรียกว่ายาวที่สุดยาวกว่าเพื่อนอ่ะยาว1.20 เมตรอ่ะ
โอ้โห ตอนนั้นปีไหนได้ครับพี่
ก็ตั้งแต่
คันนั้นได้มาตอนปีไหน
2533อ่ะ
2533
ก็พี่ออสทำที่บ้านพี่ออสบ่าวาว
อืม
ตรงวิภาวดีโชคชัยร่วมมิตร
ครับโอ้ยพี่ออสบ่าววาวนี่ถือว่าเป็นตำนานนะครับเป็นอาจารย์รุ่นใหญ่ของการยิงเฟรมเลยใช่ไหมครับพี่ของวงการ
ใช่ใช่
chopper ก็ว่าได้นะ
ใช่ใช่ใช่
โอ้โหสุดยอดมากนะครับ
ครับ
แล้ว เมื่อกี้เนี่ยมาพูดถึงไอดอลของพี่เนี่ยใครคือไอดอลของพี่อะครับ
จริงๆก็ จริงๆก็เอาจริงๆก็คือ พี่อุ๊ดนะพี่อุ๊ดทารา
อ๋อพี่อุทารา
สมัยก่อนเขาโฆษณาปั๊มเชลไง เขาโฆษณาน้ำมันปั๊มเชลแล้วเขาขี่หัวกะโหลกหน้ายาวอ่ะ
อืม อ๋อ
แล้วขี่เข้าไปในปั๊ม
ประมาณปีพศไหนนะครับพี่
โอ้สมัยนั้นพี่อายุประมาณ17 18ก็2528 29มั้ง
โอ้โห
แต่นั้นน่ะ
อืม
หนังพี่อุ๊ดก็หล่อเขาโฆษณาเชล
เฟี้ยวเลย
โอ้เขา หน้าหวานหล่อเท่
หญิงตรึม
โอ้โหอันนั้นต้องไปถามเขาเองครับ ต้องไปถามเขาเอง
<laughs> แต่เชื่อว่าตรึม
ก็ทำนองนั้นบ้าง
ถือว่ายุคนั้นนี่พี่อุทารานี่ถือว่าเป็นดาราซูเปอร์สตาร์ได้ไหมพี่
โอ้ ก็เป็นดารา ได้เลยแหละเขาหล่อแกหล่อมากหล่อหล่อหวานอะหน้าหวาน
อืม โอ้โห
พูดจาเพราะ
เดี๋ยวผมต้องไปหาตัวพี่อู๊ดมา
นะ
สัมภาษณ์ให้กับเพื่อนๆได้รู้ประวัติของพี่อู๊ดซะแล้วโอ้โหอยากเจอซูเปอร์สตาร์รุ่นเก่าจัง
ลองไปถามพี่ ใช่พี่อุ๊ดตอนนี้แก อยู่ภูเก็ตบ้างตอนเนี้ย
อ๋อแกอยู่ภูเก็ตนะพี่
ใช่
โอเคแล้วระยะเวลาจากวันแรกจนถึงวันนี้พี่กี่ปีแล้วครับในเรื่องราวระหว่างทางบนอาร์มมอเตอร์ไซค์ของพี่เทพเนี่ย
ก็น่าจะ เกือบ35 ปีแล้วมั้ง
35 ปีนะพี่นะ
ใช่เพราะเริ่มขี่ตั้งอายุ20ตอนนี้ก็50กว่าแล้วก็30กว่าปีแล้ว
ครับ แล้วตอนนี้พี่เทพได้ขี่ออกไปท่องเที่ยวที่ไหนหรือว่าไปงาน Bike Week ยังไงอะไรยังไง
ก็สมัย
บ้างไหมครับ
ตอนนี้ก็ขี่ไปเฉพาะเป็นงานงานไป ขี่ส่วนมากออกต่างจังหวัด
อ๋อส่วนใหญ่จะท่องเที่ยวส่วนตัว
ก็ไปกับพวก
เพื่อนๆอ๋อในกลุ่มนะฮะไม่ได้เป็นแก๊งใหญ่เนาะพี่นะ
สองสามคัน ใช่ ไม่ได้แก๊งใหญ่แล้วเพราะว่ามัน อายุเยอะแล้วเราก็ต้องเลือกเลือกไป
ครับ
เราไปไม่ได้เหมือนหนุ่มๆแล้ว
ทุกวันนี้พี่เทพ วงการมอเตอร์ไซค์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นรถญี่ปุ่นเองหรือฮาร์ลีย์เองเนี่ยมันเยอะมาก
อืม
กลุ่มก็เกิดขึ้นมาเยอะมาก
ใช่
ผมอยากให้พี่เทพเนี่ยช่วยฝากอะไรให้กับเด็กรุ่นใหม่ๆสักนิดนึง
ก็
ถือว่าเป็นความห่วงใยจากรุ่นพี่สู่รุ่นน้องครับพี่
สมัยนี้ก็ขี่กันเยอะเนาะรถทั้งใหม่ทั้งเก่าก็จริงๆก็การขับขี่ที่ไหนผมว่าทุกวงการมันก็ต้องมี seniority นะ
ครับ
มีการเอาเคารพอาวุโสก็อยากฝากถึงเพื่อนๆน้องๆรุ่นใหม่ๆว่า ก็ เราเป็นถึงเป็นมิตรภาพสองล้อนะสองล้อเป็นมิตรภาพไม่เขาเรียกว่า
ไม่ได้แบ่งแยกไม่ได้แบ่งแยก
ไม่ได้แบ่งแยกไม่ได้แบ่งซีซีครับ
ครับ
ทุกคนก็คือสองล้อเหมือนกันก็ ให้เกียรติซึ่งกันและกันแล้วก็เคารพซึ่งกันและกันตาม
ครับ
seniority ตามอาวุโส
ครับ
ก็ฝากไว้เท่านี้ครับ
โอเค และนี่ก็คือ พี่เทพ Born to be Wild ผม Biker on the Way มาเจาะบ้านพี่เขาหวังว่าเพื่อนๆคงจะได้รู้จักกับพี่เทพ Born to be Wild พอสังเขปแล้วนะครับถ้าเกิดเจอพี่เทพที่ไหน เดินเข้าไปสวัสดีเดินเข้าไปทักทายเดินเข้าไปแสดงตัวได้เลยนะครับพี่เทพใจดีมากๆนะครับสำหรับคลิปนี้ผม
ทักได้เลยครับ
Biker on the Way แล้วก็พี่เทพ Born to be Wild นะครับขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์กด Follow ติดตามในช่อง YouTube ผมนะครับแล้วก็ขอบคุณ มากๆถ้าเกิดคุณดูจนจบแล้วก็แสดงความคิดเห็น การแสดงความคิดเห็นของเพื่อนๆนะครับจะเป็นกำลังใจให้กับผู้ทำคลิปเนี่ยได้ทำคลิปนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์นะฮะต่อไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ Biker on the way <laughs>